แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อ เก็บเกี่ยวข้อมูล ฮานอยกันเลยเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอย สามตัวบ่แตกเด้อท่านผู้ชม แตกสองตัว รอบกาชาดหลุดไหมท่านผู้ชมคือเป็นจังซั่น เมื่อนี้เน้นสามรอบไปก่อนเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่รอบกาชาดหลุดไปแล้ว เมื่อวานนี้เข่าสามรอบท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ฮานอยประหยัดเลขออกเนาะท่านผู้ชมออกแต่หนึ่งสองกับสองสี่ เมื่อวานนี้เด่นสี่กับห้า เด่นสี่กับห้าวิ่งรูดฟันเจาะห้าหนูหน่อยฟันบ่ถึกเด้อท่านผู้ชมเข่าที่เด่นสี่ หาบ่มาเนาะค่ะเนาะหาบ่มาท่านผู้ชม เจาะแตกรอบพิเศษสี่เก้าเด้อค่ะเด้อสี่เก้าตรงๆท่านผู้ชมเจาะแตก แล้วก็ ปกติสองสี่ท่านผู้ชม รอบปกติออกสองสี่ เลขในตารางหนูหน่อยสี่สองตัวกลับเด้อค่ะเด้อ วี ไอ พี สองสี่ท่านผู้ชม ฮานอยประหยัดเลขออก สองสี่ มาสองรอบท่านผู้ชมท่านผู้ชมเมื่อวานนี้แม่ เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นถือสามตัวสองรอบดิท่านผู้ชม เป็นหยังเพิ่นคือถือสามตัวติหนูหน่อยสิเว้าสู่ฟังเด้อค่ะเด้อ สำหรับฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ หนูหน่อยขอขอบคุณค่าน้ำชากาแฟแม่ เอฟ ซี โอนมาให้เด้อค่ะเด้อแม่ เอฟ ซี ถือฮานอย สามตัวสองรอบท่านผู้ชมได้ ได้ทั้งสามตัวสองตัวหนูหน่อยขอขอบคุณค่าน้ำชากาแฟเด้อค่ะเด้อคุณแม่ ขอให้คุณแม่เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆอีก คุณแม่ เอฟ ซี เพิ่นเป็นหยังคือถือสามตัวติท่านผู้ชมหนูน้อยสิเว้าสู่ฟัง แม่ เอฟ ซี เล่นรอบกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี หนูน้อย ว่าแม่หยุดได้แล้วเด้อ วี ไอ พี บ่น่ามาแล้ว แต่บ่รู้ว่าแม่ไปต่อบ่นะคะเนาะ รอบกาชาด แม่ เอฟ ซี บ่ได้เอาอยู่นี่เด้ท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี บ่ได้เอายี่สิบคู่ที่หนูน้อยจับให้ ชุดสามตัว แม่เอาอยู่หม่องนี่เด้ท่านผู้ชมแม่สิเอาสิบห้าคู่วิน แม่ว่ายี่สิบคู่มันหลายโพดแม่เอา ในนี่สิบห้าคู่ สิบห้าคู่ในนี่แล้วก็ ทุกหางแม่สิเอาศูนย์ใส่ แม่ท่านผู้ชม แม่บ่เอาอยู่นี่ดิท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องลอง ลองไปเฮ็ดเบิง ก็ได้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี่แม่ได้ตั้งสองรอบเนาะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมแม่เอาอยู่ในตารางนี่ล่ะ เอาเลข แม่มักแท่งสามโตเด้อค่ะ เด้อ รอบ รอบปกติ รอบพิเศษแม่บ่ได้ลง รอบปกติ แม่ลงสามโตแม่ลงรอบปกติกับกาชาด แม่ลงถึกรอบเนาะท่านผู้ชม หนูน้อยเลยว่าแม่ชุดสามโตมารอบกาชาดแล้ว หนูน้อยว่าบ่เป็นตามา แม่ก็เลยเอาศูนย์ใส่บัดที่นี่ท่านผู้ชม แม่เอาศูนย์ใส่ซุมือเลยท่านผู้ชม แม่เป็นคนมักเลขศูนย์แม่ว่าจังสี่ละท่านผู้ชม สิบห้าคู่หนูน้อย แม่สิเอาศูนย์มาเติมใส่แทน แทนตัวอื่น แทนตัวที่หนูน้อยจับวินนี่ไหมท่านผู้ชม เขาทาดีอยู่ด้วยเนาะท่านผู้ชมลองเฮ็ดเบิ่งไหมท่านผู้ชม เมื่อวานนี่ เก้าแปดแม่นบ่ท่านผู้ชมรอบกาชาดเก้าแปด แม่เอาศูนย์ใส่แม่ก็คูณหกกลับไว้นำ สิบห้าคู่วิน เบิดจักบาทท่านผู้ชมถ้าคูณหกกลับตาละบาท แม่ว่ามันมันหมดเก้าสิบบาทหนึ่งดิท่านผู้ชม แม่ได้รอบ กาชาดแล้วก็รอบปกติแม่ก็เอาศูนย์ใส่เลขออกศูนย์สองสี่แม่คูณหกกลับไว้นำดิท่านผู้ชมแม่ได้ตรงๆแม่ได้อยู่สองบาทท่านผู้ชม แล้วก็ได้สองสี่สี่สองนำท่านผู้ชม ลองเบิ่งเด้อท่านผู้ชมอันนี้หนูน้อย มาเล่าสู่ฟัง แม่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เพิ่นถืกยังบ่อยเลยท่านผู้ชม แม่บอกว่าจังสี่เด้อค่ะ เด้อแม่บ่เอา ยี่สิบคู่ดอกแม่สิเอาสิบห้าคู่แล้วก็แม่สิเอาศูนย์เติมใส่เลขวินหนูน้อยนี่แม่สิเอาศูนย์เติมใส่ทุกหางไหมท่านผู้ชม เอาสำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่คลิปนี้มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม แนวทางเลขฮานอยมัดรวม เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะ ตระกูลฮานอย แท่งใดเบิดมือเด้อค่ะเด้อตระกูลฮานอยแล้วก็ตระกูลลาวเด้อท่านผู้ชมแท่งใด หรือหวยหุ้นพ่อแม่พี่น้องลองเอาไปเทียบเบิ่งเด้อค่ะเด้อหนูน้อยเห็นพ่อแม่ เอฟ ซี ทางห้องทางกลุ่มเพิ่นเอาไปแท่งอยู่ท่านผู้ชม เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะเด่น ห้า หก สอง สาม แปด ห้าหกสอง สามแปดเก้า ลาวพัฒนาบ่แม่นเขาหางวดติดละบ่ท่านผู้ชมสี่หรือหางวดท่านผู้ชม เห็นแม่ เอฟ ซี เพิ่นได้ ตลอดเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวมตารางนี่ท่านผู้ชมเมื่อใดมีลาวพัฒนา ออกลาวพัฒนาดีคือกันเด้อค่ะเด้อ เด่นห้า เด่นห้ากับหกนะคะ วิ่งรูดฟันเจาะ เมื่อวานนี้เจาะหาบ่มาท่านผู้ชม เมื่อนี้วิ่งรูดฟันเจาะ หกนะคะ เด่นบ่ชนประจำวันท่านผู้ชม กันเลยเจาะให้ยากอยู่เด้อค่ะเด้อระหว่างหากับหกตัวใดสิมาท่านผู้ชม แต่มีให้เห็นแน่นอนท่านผู้ชมห้ากับหกตัวไหนจะมา หรือมาทั้งสองตัวนะคะเด้อ สิบห้าคู่วินนะคะห้าหก ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า หกสอง หกสาม หกแปด หกเก้า สองสาม สองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้า และแปดเก้านะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะ ห้าหก ห้าเก้า หกสอง หกแปด สองเก้า และแปดเก้านะคะ สองคู่วัดใจ หกสอง หกแปดนะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวมนะคะเมื่อนี้เน้นสามรอบเด้อท่านผู้ชม กาชาดอย่าเป่าลง เมื่อวานนี้ลดไปแล้ว เดี๋ยวสิเสียเงินเด้อค่ะเด้อ เมื่อนี้เน้นพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดนะคะ ต่อมาชุดสามโต สามโตท่านผู้ชมสามตัวยี่สิบคู่ หากท่านใดสิเฮ็ดคือจังหนูน้อยบอก คือวังหนึ่งหันเฮ็ดได้เลยเด้อค่ะเด้อ เอาศูนย์ใส่ท่านผู้ชมบ่ต้องเอาชุดนี้ มาเอาชุดนี้ ชุดสองตัวแล้วก็เติมศูนย์ใส่ท่านผู้ชม คือแม่ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาบอกแม่ เอฟ ซี ได้ยังบ่อยเด้อค่ะเด้อสิเอาไปรอบใดก็ได้ท่านผู้ชม นอกจากฮานอยลาวก็ได้ท่านผู้ชมลองเอาไปเทียบเบิงเอาศูนย์ใส่คือแม่ เอฟ ซี เพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นได้ท่านผู้ชมเฮ็ดคือจังแม่เบิงห้าหกคันเอาสามตัวเอาศูนย์เติมลงไปท่านผู้ชมห้าสองเอาศูนย์เติมลงไปสิได้สิบห้าคู่ท่านผู้ชม อันนี้หนูน้อยจับทั้งหมดได้ยี่สิบคู่ท่านผู้ชมรวมทั้งหมด ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่ หรือว่าสิเฮ็ดคือจังแม่ เอฟ ซี เพิ่นบอกก็ได้เด้อค่ะเด้อหนูน้อยนำมาบอกแบ่งปันท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆมันๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ